บทอ่านจากพระวรสารนักบุญยอห์น บทที่ยี่สิบข้อที่ยี่สิบสี่ถึงข้อที่ยี่สิบเก้า เวลานั้นโทมัส ซึ่งเรียกกันว่าฝาแฝด เป็นคนหนึ่ง ในบรรดาอัครสาวกสิบสองคน ไม่ได้อยู่กับอัครสาวกคนอื่นๆเมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จมา ศิษย์คนอื่นบอกเขาว่า พวกเราเห็นองค์พระเยซูเจ้าแล้ว แต่ เขาตอบว่า ถ้าข้าพเจ้า ไม่ได้เห็นรอยตะปูที่พระหัตถ์ และไม่ได้เอานิ้ว แยงเข้าไปที่รอยตะปู และไม่ได้เอามือคลำที่ด้านข้างพระวรกาย ข้าพเจ้าจะไม่เชื่อเป็นอันขาด แปดวันต่อมา บรรดาศิษย์อยู่ด้วยกันในบ้านนั้นอีก โทมัส ก็อยู่กับเขาด้วย พระเยซูเจ้าเสด็จเข้ามายืนประทับอยู่ตรงกลาง ทั้งทางที่ประตูปิดอยู่ ตรัสกับเขาทั้งหลายว่าสันติสุข จงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด แล้วตรัสกับโทมัสว่า จงเอานิ้วมาที่นี่ และดูมือของเราเถิด จงเอามือมาที่นี่ คลำที่สีข้างของเรา อย่าสงสัยอีกต่อไป แต่จงเชื่อเถิด โทมัส ทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า และพระเจ้าของข้าพเจ้า พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่า ท่านเชื่อเพราะได้เห็นเรา ผู้ที่เชื่อแม้ไม่ได้เห็นก็เป็นสุข